ขอเริ่มอธิบายเรื่องของ Warren Buffett
อ่า
อ่า Indicator นะครับ
indicator
ตอนนี้เลยนะครับ
เอารูปไหนก่อนดี
อ่ารูปที่ไม่ใช่กราฟรูปรูปเป็นกราฟ
เล็กรูปใหญ่ จุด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 
อ่าคลื่นคลื่นไม่ไม่เอาไม่เอาคลื่นจุดไออันนี้คลื่นโอเคครับ
เอาขึ้นขึ้นอ่าอันนี้ก่อน
มันทำความเข้าใจก่อน ว่า Buffett Warren Buffett อ่า Indicator เนี่ยหรือว่าเรียกว่า Buffett Indicator เนี่ยถูกถูกเรียกหรือว่าถูกใช้เนี่ยโดย
ครับ
Warren Buffett
อืม
เป็นคนแรกที่นำเสนอเขาบอกว่าเป็น indicator เขาพูดเลยนะ เป็น indicator เดียวที่เขาใช้ในการบอกว่าทั้งตลาดเนี่ยแพง
อืม อืม
หรือถูก
อืม
วิธีการใช้ของเขาหลายคนคงทราบแล้วนะครับเขาใช้
อืม
market cap ของตลาดหุ้นก็คือมูลค่าตลาดหุ้น
อืม
นะครับเอาหุ้นทุกตัวนี่แหละ แล้วก็มาคูณด้วยราคาหุ้น
อืม
แล้วก็เอามาหารด้วยขนาดเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา
อืม
ดูว่าวันนี้ตลาดหุ้นมันใหญ่กว่า
อืม
ตลาดขนาดเศรษฐกิจ หรือตลาดหุ้นเล็กกว่าขนาดเศรษฐกิจ
อืม
ถ้าเล็กกว่า ก็ต่ำกว่าศูนย์อ่ะก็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 ต่ำกว่าศูนย์
อืม อืมก็จะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
ก็คือมันเล็กกว่านะครับ ก็คือเส้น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 ศูนย์เส้นตรงกลาง
เส้นตรงกลาง อืม
นะครับ ถ้ามันสูงกว่ามันก็คือ over
อืม
นะก็คือแสดงว่าตัว market cap ของ ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันสูง
ตลาดหุ้น ครับ
กว่าตัว ขนาดเศรษฐกิจของประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
มันก็จะมีโซนที่เป็นลบ อันนี้เขาก็เอาเขามาเขามาปรับสเกลนะครับ ให้มันเป็นหนึ่งลบหนึ่งร้อยจนถึงหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับ
อืมอืม อืม
อันนี้มันก็จะเป็นเขาเขาถึงเรียกว่าอันนี้คือ Buffettology
อืม
นะครับ ซึ่งวันนี้มันก็จะเห็นภาพว่า นี่เขาปรับสเกลนะครับ
อืมอืม
แต่ตัวเลขที่แท้จริงก็คือเดือนกันยายน
ครับตัวนี้
สองปีสองพันสองเนี่ย
อืม
ตัวเลขเนี้ยคืออยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าโอเคไหมครับ แต่เขามาปรับสเกลให้มันอยู่ในบวกบวกลบหนึ่ง
อืม
เอส ดี ให้มันอยู่ระหว่างลบร้อยกับร้อยเพื่อให้เห็น
เพื่อให้เห็นเลน
range เฉยๆเท่านั้นเองนะครับอ่าตรงศูนย์เนี่ยคือมันเท่ากัน
อ่าอ่า อืม
ก็คือเอา Market Cap หารด้วยอ่าขนาดเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเท่ากับหนึ่ง
ครับ
มันคือแต่เขาปรับเป็นศูนย์
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงที่คุณเห็นตรงนั้นเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เขาชี้เดือนกันยายน
ตรงนี้ อืม
ที่ที่เพิ่งผ่านมาเอง
อืม
นะครับก็พูดง่ายคือล่าสุดนี่แหละ
ครับครับ
เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้
เพิ่งอัปเดต
อ่าร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าโซนข้างล่างเนี่ยคือโซนที่ถูกโซนข้างบนเนี่ยคือโซนที่แพง
อืมนี่แพงนี่ถูก
อยู่เกินเส้นสีเหลืองเนี่ยเขาบอกว่า over value
ครับ
อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นสีเหลืองกับเขียวข้างล่าง
อืม
ก็คือช่วงกลางๆตรงนั้นอ่ะเขาเรียกว่า fairly value
อืม
แต่ถ้าลงมาข้างล่างเลยเนี่ยคือจะเป็นจุดซื้อ
เออ under value ละ
อ่าสำหรับ Warren Buffett มันจะเกิดขึ้นตอนอ่าปี สองพันแปด เห็นไหมครับ
ครับตรงนี้
รูปนี้ผมใช้ตอนที่ผม call bottom
อืม
ของช่วงปี สองพันแปด แล้วผมกล้าซื้อ
อืม อืม
แล้วผมกล้าซื้อรอบนั้นนะคือรอบที่ผมเป็น VI แล้วผมได้ของเยอะที่สุดเพราะผมใช้ indicator นี้
อื
บอกเลยผมใช้
ม
indicator นี้ส่วนหนึ่งเลย
อืม
ว่าเฮ้ย อเมริกามันถูกขนาดนี้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นหุ้นไทยกับอเมริกามันวิ่งไปด้วยกันไงโลกมันวิ่งไปด้วยกัน
ครับ
ผมก็เลยซื้อหุ้นในช่วงนั้น
ครับ
เช่นเดียวกันตอนที่ผมขายอะ
อืม
ช่วงช่วง ก่อนเกิดโควิดอะที่ผมขายสังเกตไหมครับตอนช่วงปี
อืม
สองพัน ก่อนเกิดโควิดนั่นนั่นอีกอีก
เนี่ยตอนนี้
high เดิม high ก่อนหน้านี้
อันนี้เหรอไม่ใช่อันนี้ดิต้องแถบนี้
อันนี้ก่อนเกิดโควิด อ่าใช่ก็อ๋อใช่ใช่ถูกแล้วอันนั้นเออก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินขึ้นสีเหลืองขึ้นไปละ
อืม ครับ
ผมก็จะแบบไม่กล้าซื้อละ
อืม
ช่วงเวลานั้นผมก็จะไม่ซื้อ
ครับ
นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่า วันนี้เขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่ามูลค่าตลาดของหุ้นเนี่ยสูงกว่าขนาดเศรษฐกิจของอเมริกา
อืม
อยู่นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด
<coughs>
เท่าอ่ะ
ครับ
คราวนี้เราไปดูกราฟรูปที่สอง
รูที่สอง
อ่ะกราฟรูปที่สองดูแล้วจะงงดิผมค่อยๆอธิบายดูแล้วอะไรของมึงวะ
อืม
เออดูแล้วงง จุดแต่ละจุดเนี่ย คือการพลอต นะครับ
อืม
ระหว่างค่า Buffettology นะครับระหว่างค่า Buffettology กับผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้น ในอีกห้าปีข้างหน้า
อืม
ผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นอีกห้าปีข้างหน้านะครับ กราฟข้างล่างแกน x แกนตั้งไอ้แกนนอนเนี่ย
อืม
สังเกตไหมครับอันนี้คือ standard deviation กลับไปกราฟรูปที่แล้วมันมีตั้งแต่ลบ สองจุดห้า จนถึงสามเนี่ยฮะ standard deviation ก็คือลบสองนี่เห็นไหม
อืมตรงนี้ อืมตรงนี้ตรงนี้
อ่าลบหนึ่ง
ตรงนี้
ศูนย์ ลบหนึ่งบวกสองแล้วก็ขึ้นไปเป็นบวกสาม
อืม เออ
อ่าลงมาตรงนี้ก็จะเป็นลบสามโอเคไหมอ่ะกลับไปรูปที่แล้ว
ลบสาม ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีลบ สองจุดห้าจนถึงสามเห็นไหม
เออ เออตรงนี้
นั่นเนี่ยอันนี้คือค่า standard deviation ของแต่ละแต่ละจุด
อืม
นะครับแล้วเขาก็เอาไปพอตกันว่าถ้า ค่า standard deviation เนี่ยอยู่ที่สมมติว่าอยู่ที่หนึ่ง
อืม
เขาก็จะมาพอตกันว่าถ้าอยู่ที่หนึ่งเนี่ยมันมีกี่ปีกี่ปีกี่ปีที่อยู่ที่หนึ่งแล้วดูว่าจุดที่เขาพอตเนี่ยหนึ่งจุดนั้นน่ะอีกห้าปีข้างหน้าจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่
อืม เท่าไหร่
อีกห้าปีข้างหน้าจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ถ้า ค่า Buffettology Indicator เนี่ยอยู่ที่บวกหนึ่ง standard deviation
อืม อืม
เช่นเดียวกันย้ายมาทางฝั่งลบลบหนึ่ง
อืม
แล้วก็มาพอตกันดูลบหนึ่งเนี่ยค่าอีกห้าปีข้างหน้าจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่
อืม อืม อืม
โดยภาพรวม <laughs> กราฟคือมันขาลง
ครับ
ขาลงก็แสดงว่าถ้า standard deviation เป็นบวก
อืม
ก็คือมันไปอยู่กราฟไปอยู่ด้านบน
อืม
กราฟ Buffettology ไปอยู่ด้านบน
อืม
ผลตอบแทนมันก็จะลงมาก็ไม่ใช่
จะ drop ลง
drop ลงแต่ถ้าคุณมี
อืม
standard deviation ติดลบ
ติดลบตรงนี้
ก็แสดงว่ามันถูกอยู่ข้างล่าง
อืม
อ่ะผลตอบแทนส่วนใหญ่ก็จะขึ้นไปเป็นบวกโอเคไหมอ่ะยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า
อืม
point ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาปีหนึ่งเก้าเก้าห้า
อืม
ตอนนั้น Buffettology ratio เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าต่ำ
ครับ เออ
อ่าต่ำพูดง่ายๆมูล market cap ต่ำกว่ามูลค่าตลาดปรากฏว่าหลังจากนั้นอีกห้าปีเนี่ย
เออ
ตลาดหุ้นอเมริกา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ให้ผลตอบแทน หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในอีกห้าปีข้างหืน้า
อ ม
เพราะว่า standard deviation ตอนนั้นน่ะมันติดลบ
อืมอยู่ตรงนี้
เห็นป่ะอ่ามันอยู่ติดลบอยู่ผลตอบแทนห้า
ประมาณเนี้ยศูนย์จุดสี่
ปี
อืม
ในมุมกลับกันทางขวา example ที่สอง
ครับ
เดือนมีนาคมปีสองพัน
สองพัน
ปรากฏว่ามัน standard deviation มันอยู่ที่ สอง
อืมสองจุดหนึ่ง
ถูกไหมครับสองจุดหนึ่ง standard deviation ratio อยู่ที่
อยู่ ตรงนี้
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือสูงกว่าขนาดเศรษฐกิจ
อืม
ปรากฏว่าอีก ห้า ปีข้างหน้า ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนติดลบ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า กลับไปดูรูปก่อนหน้านี้
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่ะ กลับไปดูเมื่อกี้นี้
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าเอ้ยบวกบวกสองบวกสอง standard deviation บวก หนึ่งจุดห้า
ก็กว่าๆแถวแถวเนี้ย
บวกหนึ่งบวก หนึ่งจุดห้า standard deviation เมื่อกี้นี้นะครับบวก
เออ
หนึ่งจุดห้า standard เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ตรงนี้
เออเออ แถวนี้
อ่าเพราะฉะนั้นผลตอบแทนก็จะอยู่อยู่ประมาณติดลบ
อืม
ศูนย์ถึงติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ในอีก ห้า ปีข้างหน้า นั่นหมายถึงว่าในอีกห้า
อืม
ปีข้างหน้า ตลาดหุ้น ถ้าดูจาก indicator นี้นะ
ครับ
<coughs> มันจะอยู่ระหว่างหุ้นไม่ไปไหน
อืม
นะครับ กับติดลบ
อืม
โดยธรรมชาติของมัน
อื
อันนี้คือวิธีการใช้
ม
Buffettology ว่าเราควรจะซื้อหรือเราควรจะขายนี่ standard deviation มันอยู่ตรงนี้
ขาย อืมตอนนี้อยู่ตรงนี้
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแต่ว่าแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันลงมาจน standard deviation เนี่ยติดลบ
ครับ
นะครับอยู่ทางฝั่งซ้าย
ลงฝั่งนี้
มันก็จะเป็นโอกาสของคุณที่คุณจะมีโอกาสกำไร
อืม
มากกว่าขาดทุนแต่ถ้าคุณย้ายมาอยู่ฝั่งขวา
อืม
คุณมีโอกาสขาดทุน
อืม มากกว่า
มากกว่ากำไร
มากกว่ากำไร
<laughs> แค่นั้นเอง
อืม โอเค
เพราะฉะนั้นตัว Buffettology หรือ Buffett Indicator เนี่ย เอาไว้บอกไม่ใช่ระยะสั้น
อืม
เอาไว้บอกสำหรับการลงทุน
อืม
ระยะยาว
อืมอืม
นะครับว่าอ่ะถ้าเราจะซื้อณวันนี้
อืม
ให้รู้ไว้ว่าวันนี้ค่าของ Buffett Indicator มิได้ถูก
ครับอยู่โซนแพง
อ่าอยู่ในโซนแพงไม่ได้ถูก แต่สังเกตให้ดีก่อนที่ตลาดหุ้นดาวโจนส์จะลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มันขึ้นไปอยู่ข้างบนเห็นไหม
ตรงนี้ไง ก่อนหน้า
มันก็ indicate ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะแล้วก่อน
ใช่เตือนเราตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วก่อนดอท คอม มันก็เตือนเราตั้งแต่แรกแล้วนะ
อืมอืมอืม
ถูกปะ ก่อนปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็คือช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าแปดห้า จำได้ไหมที่บอกว่าเกิดวิกฤตสังเกตไหมว่ามันก็บอกเราแล้วนะ
อืมตรงนี้ อืมตรงนี้
อ่ะมันก็บอกเรา
อืม
รอบนี้มันก็บอกเรานะ ว่ามันขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะ
อืม อืม
นั่นหมายถึงว่าเวลาสังเกตได้ดีเมื่อแตะจุดบนเส้นสีแดงเมื่อไหร่ สังเกตสามจุดที่เคยแตะมันลงลึกนะ
ครับอืม
มันลงลึกนะ
อืม
เมื่อแตะถึงเส้นบน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังว่ามันจะลงลึก เพราะแตะแตะถึงเส้นบน สามสี่ ครั้งเนี่ยมันไม่เคยลงมาแบบนิดเดียวไง
เออคือ
มันลงมาข้างล่างตลอด
คือมันอาจจะพักบ้างแต่ว่ามันก็ลงต่อใช่ไหมเนี่ยพักปุ๊บมันก็ลงต่อพักปุ๊บก็ลงต่อนะก็ประมาณนั้น
เออ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยสังเกตรูปนี้เนี่ย มันพักมาสองครั้งขึ้นขึ้นครั้งแรกแล้วขึ้นครั้งที่สองเนี่ยขึ้นมาแล้วนะนี่รอบนี้คือขึ้นมาเห็นไหม
อืมอืม อืมตรงนี้
เรื่องเนี่ยแล้วกลัวจังเลยว่า
จะเป็นอย่างเงี้ย
มันจะลงใหม่
อืม
ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับสิ่งที่ที่ของน้องเหน่งพูดไง
อืม
ว่าไอ้สิ่งที่กำลังขึ้นอยู่ทุกวันนี้
มันจะไปแมทแมทแมทกันพอดี
เออจะไปทุกวันนี้เอ๊ะมัน มันจะเป็นการขึ้นในในรอบตลาดขาลงหรือเปล่า
อืมอืมเข้าใจครับ
นะครับ เออวันนี้วันศุกร์สาระนะ
ทำไมกลายเป็นสุขสาระไปได้แบบนี้คราวนี้มีคำถามนิดนึงเอ๊ะพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราเคยผมผมเหมือนคุ้นๆว่าเรามี indicator นี้เอามาประยุกต์กับของเราเนี่ย
อืม
ก็ทำได้ทำได้
ใช่ไหม เอ๊ะเราทำแล้วไม่ใช่เหรอที่ตอนนั้นพี่วีให้ทำอ่ะ
ทำได้ทำได้ ไม่ยาก
ไม่ไม่จริงๆรูปนี้ทำไม่ยาก
แล้ว
อืม
วิธีคิดอะไม่ยากแต่ว่า
เออ เออ
บางครั้งเราไม่ได้ค่อยเอาเข้ามาดู
เออ
นะครับ ที่สำคัญก็คือว่าบางทีดูแล้วเนี่ยนักเก็งกำไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้สน
อ๋อไม่แต่ว่าคือเราทำในเชิงภาพใหญ่เก็บไว้ไง
อ่าถ้าภาพใหญ่อะไม่มีปัญหาแต่ว่าพอเป็นนักลงทุนระยะยาวเนี่ยเขาบอกจะขึ้นถึงจุดเส้นสีแดงข้างบนเนี่ย
เออ อืม
โซว่าถ้ามันจะขึ้นต่อ
อืม
ถูกป่ะ
อืมมันไม่แปลกไงตรงนั้นแหละ
คือคือ คือไม่แปลกคือนักเก็งกำไรเนี่ยเขาไม่สนหรอกว่าเขาอยู่จุดไหนเขา
เออ ใช่เพราะว่าสไตล์เขาจะไปอีกแบบหนึ่ง
เขาจะสนใจว่าจะแพงหรือจะถูกไม่สนใจจะสนใจว่าเออฉันซื้อวันนี้อาทิตย์หน้ามันขึ้นแต่ก็ไม่ได้สนใจว่าอีกห้าปีข้างหน้าฉันจะมีผลตอบแทนติดลบนะ
อืมอืม จะเป็นอะไรอืมอืม
แต่วันนี้ Buffett Indicator เนี่ยกำลังจะบอกเราว่าในอีกห้าปีข้างหน้า
อืม
โอกาสที่คุณจะได้ผลตอบแทนศูนย์หรือติดลบ
อืม อืม
มันก็มีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะได้ผลตอบแทนเป็นบวก
อืม ที่เป็นบวก ครับ
แค่นั้นเองแค่นั้นเองที่อยากจะแชร์ว่าวันนี้ไม่ถูก
อืม อืมอืม
แต่ถ้าแต่ว่า indicator นี้ถ้าเราดูบ่อยๆอ่าจริงๆมันมีเว็บไซต์ที่เขาทำแบบ
อืม
real time ให้เลยนะไม่ต้องห่วง
อ้าวเหรอ
คุณสามารถหา Buffett
เว็บนี้เลยไหม
Buffett Indicator ก็อันนี้ก็ถือว่าเร็วนะเพราะว่าล่าสุด
อ๋ออันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอีกเว็บหนึ่งถูกไหม
ใช่
อืม
เข้าไปดูได้แต่ว่าไม่ต้องไปดูทุกวันนะครับเดือนนึงดูก็ที
<laughs> คือมันเป็น indicator
ไม่ไม่ไม่จริงๆพวกเนี้ยดูดูดูไตรมาสละครั้งก็พอเพราะว่าจี
indicate แบบหนึ่งนะ เออ
ดี พี จี ดี พี อะครับ
เออ
เขาประกาศไตรมาสละครั้ง
เออมันก็จะขยับตามนั้น
นะครับ คือมันคือการเอา
แต่หุ้นนะมันเปลี่ยนทุกวัน
อ่าใช่ใช่
อืม
แล้วบางบางทีบางช่วงบางไตรมาสอ่ะหุ้นมันแบบคือเวลาหุ้นลงอ่ะ
ลงมา
เวลาหุ้นลงเนี่ยบางทีมันลงสองไตรมาสมัน bottom เลยไง
ใช่มันจะเร็ว
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องดู
อืม
ทีๆหน่อยเพราะว่ามันลงมาถึงจุดไหนแต่ว่าพอ
ครับ
อืม
ลงถึงจุดข้างล่างอ่ะก็อย่าลืมซื้อนะ
อืมอืม
อืมเพราะลองดูอ่ะดูเนี้ยดูกราฟรูปเนี้ยถ้ามันลงไปอยู่ที่ลบสอง
อืม
เอส ดี เห็นไหม
ครับ
อ่ะลองดูข้างบนดิว่าเขาโอกาสกำไรตั้งแต่ห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์จนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ถึงหนึ่งร้อยอะเยอะเลยนะ
เยอะเลยนะ
อืม แต่แต่ยังไงตรงนี้ก็บวกเยอะอยู่ดีอะ
ถ้าลงมาถึง ใช่ต่อให้ลบ หนึ่งจุดห้า
<laughs> เออก็บวกเยอะอยู่ดีเพราะว่านี่แทบไม่ติดลบเลยเนี่ย
ก็ยังบวกเยอะอยู่ดี แทบไม่ติดลบเลย
<laughs> เออ
แต่ทางฝั่งขวาเนี่ยจะติดลบ
ติดหนักเลยเนี่ย
ติดลบหนักเลยจุดจุดมันจะไปอยู่อืมนะจะเอาไว้เอาไว้แชร์กันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้
เออแล้วบวกก็น้อยไม่ได้เยอะ นะครับ
Buffett Indicator
อืม
ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ได้ความรู้
จบสำหรับ จบสำหรับสาระ